Blush ตัวใหม่ค่ะทุกคน จิกได้มาสองสีนะคะ สีศูนย์สามและสีศูนย์สี่ จิกไม่แน่ใจว่าแบรนด์นี้อ่านว่าอะไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาโซวที่หลังมือให้ดูนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์สาม เป็นแบบสีออกชมพูม่วงๆแดงๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะ สีม่วงแบบชมพูม่วงบาร์บี้อ่ะ ขอลงเป็นเบอร์ศูนย์สี่ก่อนนะคะ ที่ตัวแท่งนะคะ เขาจะมีฟองน้ำมาให้ด้วยนะ นี่ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ฟองน้ำด้านหลังเขาอะค่ะ เป็นหัวกลมๆอย่างนี้ จุ๊บๆๆไปอย่างเงี้ย มันดูละมุนขึ้น ไม่น่ากลัว ไปลองกันดู เพราะมันพกพาง่ายแล้วก็กลิ่นหอมเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องพกฟองน้ำเพิ่ม เพราะมีฟองน้ำในตัว แล้วราคาดีมากๆ ไปลองนะคะ